สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมาไปจอบเห็ดนางรมนำกันค่ะ พอดี เอฟ ซี เม่นเข้ามาหาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางจุลีเด้อค่ะ เอฟ ซี ทางบ้าน เม่นเข้ามาบอกพี่จุลี่ เห็ดนางรมทางหนูออกแล้วเด้อซั่น <laughs> มื้อนี้จุลี่ก็เลยสิพาพี่น้องไปจอบเบื้องข้างบ้านนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า คันข้างบ้านจุลี่มันออกข้างบนก็สิออกคือกันค่ะ จุลี่ก็สิมาจอบ ข้างบ้านนี่ซะก่อน เบิ่งดูว่ามันทันได้ขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ป่าก็ชุ่มชื่นเด้อค่ะ ฝนตกอยู่หัวก็หยุดมื้อนี้มื้อวานนี่กับมื้อนี้ค่ะจุลี่ว่างกันเลยพาพี่น้องออกมาเลาะนี่ล่ะ <laughs> เทียลังคนสงสัยเนาะพี่น้อง หายไปทางใดอีก สองมือลงคลิปสามมือหาย ช่วงนี้ฝนตกเด้อค่ะจุลี่ก็เลยบ่ค่อยได้ ออกบ้านไปเฮ็ดคลิปปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะมา ไปหาเลาะไปจอบเห็ดกันค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นสีอึมครึมเด้อค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ได้ แดดบ่มีค่ะ ป่าน้ำป่าช่วงนี้ ก็สิชุ่มชื้นแน่จักหน่อยอยู่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกหลายค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ นี่สังเกตเบิ่ง ว่านลังเวิร์ดนี่ เขาเขียว ชุ่มชื่นนี่ค่ะนี่นี่ ว่านลังเวิร์ด เขาล้นมาจากต้นไม้เนาะค่ะเนาะ นี่ ซุมื้อนี้เอาไปต้มเป็นยาได้เด้อค่ะนี่ จุลีค้อนตามมาน้ำคือเก่าละมือนี่ จักสิพ่อ เห็ดนางรมหือบ่พ่อเด้อค่ะค้อนมา เข้าป่าค้อนมานำซื่อๆนี่ล่ะเนาะพี่น้องไปย่างต่อบัดนี้ จุลีพ่อย่างนำทางจุลีก็ท้ายให้พี่น้องเบิ่ง ไปนำกันนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่ล่ะพี่น้องพอดี มันเป็นลมเป็นฝนเนาะค่ะเนาะ นี่เขาจึงค่อยล้นหลายนี่ ล้นหลายขนาดช่วงนี้นี่ค่ะ ว่านลังเวิร์ดเด้อค่ะนี่ว่านลังเวิร์ด นี่ สมัยตะกี้ตะก่อนเนทีฟอินเดียนเพิ่นเอาไปต้มเป็นยาเด้อค่ะนี่ จุลีเห็นว่ามันงาม ต้มเป็นยาแก้เจ็บคอ ยาแก้ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ นี่ งามดีค่ะ งามดี ใกล้สิฮอดแล้วล่ะค่ะ ใกล้สิฮอดต้นเห็ดนางรมล่ะ ถ้ามันลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันทันขึ้นบ่ แต่ปกติบ้านจุลี่นี่มันสิเป็นที่ราบสูงเด้อค่ะ น้องที่เพิ่นเม่นเข้ามาเล่นนำที่เพิ่นเม่นมาบอกนั่น เพิ่นสิอยู่ที่ราบ ของบ้านจุลี่สิอยู่สูงกว่าเพิ่น ถ้าของเพิ่นขึ้นนี่ของจุลี่ก็สิประมาณ อีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์จั่งค่อยสิมีเด้อค่ะ ถ้ามันมีเด้อพี่น้อง ลางปีมันก็สิมี ลางปีก็สิบ่มี คือจั่งเห็ดมันปูจุลี่ ปีที่แล้วบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งกันว่าปีนี้เห็ดนางรมเฮาสิได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดป่าเขาแล้วล่ะค่ะ นี่ ขอนเขาเคยขึ้นเด้อค่ะ แต่ว่าจุลี่ก็บ่ทันได้เห็นดอก โอ้ย นี่นี่นี่ ขอน ขอน ขอนนั่นเด้อค่ะนะ ขอนนั่น ขอนนอนอยู่น่ะ บ่ทันได้เห็นค่ะ เบิ่งไกลๆแบบนี้บ่ทันได้เห็นค่ะ เดี๋ยวทำมาเบิ่งนำต้นดู นำต้นสิมีบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ต้นนี้เด้อค่ะ นี่นี่ ต้นนี้ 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 เดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆกันค่ะ นี่นี่นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้เขาเคยขึ้นค่ะ เขาเคยขึ้น สรุปแล้วบ่ทันได้เห็นเด้อค่ะ บ่ทันได้ออก จังที่บอกล่ะ น้องเพิ่นหัวก็เม่นเข้ามา สองสามมื้อนี้นึง เดี๋ยวต้องรออีกสักพักค่ะ เบิ่งทรงค่ะ นี่นี่นี่ ต้นนี้ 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 นี่ก็จะเป็น นี่ก็สิเป็นสภาพป่าน้ำมูนี่ค่ะ ต้นนั่นก็อีกต้นนึงเด้อค่ะ นั่นนั่นนั่น นั่นก็อีกต้นนึง นะ จุลี่สิพาบุพาขึ้นไปเบิ่ง ถ้าเทีย อัน ฟังทั้งนี้เฮาก็เหลียวเห็นอยู่ ถ้าเทียมันแอบอยู่ข้างหลังค่ะ ถ้าเทียมันแอบมันซ่อนอยู่ข้างหลัง เฮาบ่เห็น เนาะพี่น้องเนาะ ต้องมาเบิ่งใกล้ๆ เอาให้แน่ นี่ต้นนี้เด้อค่ะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ โอ้ ว่านหลังเวิร์ดไหม พ่อว่านหลังเวิร์ดอีกแล้วค่ะ อันนี้อันใหญ่เถิง นี่ เขียว อุ้มพุมอยู่ พุ่น นี่ อันนี้เขาไปปลูกได้เด้อค่ะนี่ เอาไปวางใส่คอน เอาไปวางใส่คอนไม่ตาย เขาก็สิเกิดอีกอยู่ค่ะพี่น้อง เขาก็สิขึ้นอีกอยู่ นี่ นี่เขา เขาสิบ่ตายเด้อพี่น้อง ไป replant ได้ replant replant จูลี่ก็ออกเสียงบ่ถูก plant ที่ว่าปลูกนะคะบ่แม่น plant ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้อง สำเนียงบ่ให้สำเนียงบ่ได้ค่ะ นี่ต้นนี้เด้อค่ะ จูลี่ให้เบิ่งอยู่นี่ ต้นนี้เห็ดนางรมมันเคยขึ้นค่ะ ต้นต้น alder tree เด้อค่ะบ่ทันได้เห็นค่ะ สรุปแล้วบ่ทันได้มีบ่ทันได้เห็น มันจะขึ้นให้บ่บุล่ะ ต้นนี้ก็ได้ ถ้ามารอลุ้นกันอีกเที่ยนึง เนาะพี่น้องเนาะไปสนะเฮาอะ ถ้าพูดถึงข้างบ้านจุลีบ่ทันได้ขึ้นแบบนี้ข้างบน ที่จุลีเคยพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนั่นก็สิบ่ทันขึ้นเด้อค่ะพี่น้องถ้าขึ้นเขาสิขึ้นข้างล่างก่อนแล้วจังค่อยสิเริ่มขึ้นไปข้างบนเด้อค่ะ คือจังช่วงสปริงคือกันค่ะ ถ้าสปริงนี่ ข้างล่างพุ่นเพิ่นสิสปริงก่อนจุลีแล้วก็บ้านจุลีนี่อีกสองอาทิตย์จังค่อยสิสปริงแล้วก็ ขึ้นไปเทิงเขาอีก ก็สิต้องรออีกสองอาทิตย์จังค่อยสิเป็นสปริงเด้อค่ะ สิประมาณนี้ เอ่อ ปกติแถวบ้านจุลีอะเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วเฮาก็ อีกสองอาทิตย์ จังค่อยทำมาเบิ่งใหม่อีกเที่ยนึงค่ะจังค่อยทำมารุ่นใหม่อีกเที่ยนึง จุลีเลาะ หมุนป้าลงจากน้อยก่อนหมุนป้าออกไปหนทางจากน้อยก่อน อันนี้คล้ายๆกับเห็ด หางนกยูงเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่ นี่ นี่หางเห็ดหางนกยูง คล้ายๆค่ะคล้ายๆ เดี๋ยวถ้าสั้นกะจุลี่กะสิ โอ้ยโอ้ย เก็บเม็นของเคี้ยหัวซักค่ะพี่น้อง บางเนื้อหันก็ได้เดี๋ยวจุลี่สิโง่ขึ้นบ้านเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ สั้นก็ได้สรุปแล้วบ่ทันได้ขึ้น อีกสองอาทิตย์จังค่อยมาว่ากันใหม่ว่าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่ามันสิขึ้นบ่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สรุปแล้วเราบ่โศกบ่หมานคือเก่าเออบ่โศกบ่หมานก็บ่ได้ดอกค่ะได้ว่านลังเวิร์ดไปปลูกอยู่บ้าน เคิงตาอยู่ค่ะพี่น้อง กันสั้นกับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์นะคะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะพี่น้อง